สวัสดีนักเรียนชั้นป .ห้า ทุกคนนะครับ วันนี้ครูมอสจะมาทบทวนเรื่องความสำคัญของครอบครัวนะครับ ให้นักเรียนตั้งใจเรียนนะครับ เรื่องนี้เราได้เรียนไปแล้วครับ แต่ก็นานแล้วนะครับ วันนี้จะมาทบทวนอีกทีนึงนะครับเผื่อนักเรียนบางคนลืม และก็บางคนยังไม่ได้เรียนนะครับ เรามาดูกันเลย ความสำคัญของครอบครัวนะครับ ผลของการมีครอบครัวที่อบอุ่นก็คือ หนึ่ง ทุกคนในครอบครัวมีความรักและความสามัคคีกัน สอง สมาชิกในครอบครัวใช้ชีวิตในสังคมอย่างมีความสุข สาม สังคมเกิดความสงบสุข เพราะทุกคนปฏิบัติตามกฎระเบียบตามที่ได้รับ การอบรมสั่งสอนจากครอบครัวนะครับ สี่ สมาชิกในครอบครัวมีความพร้อมในการปรับตัวให้เข้ากับสภาพสังคมที่เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ทีนี้เรามาดูการสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวกันนะครับ การสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวนะครับ หนึ่ง สมาชิกในครอบครัว มีความรักรักใคร่นะครับ และเอื้ออาทรต่อกันนะครับ ให้ความช่วยเหลือดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะครับ สอง สมาชิกในครอบครัวปฏิบัติตามบทบาทและหน้าที่ความรับผิดชอบของตนเอง สาม สมาชิกในครอบครัวมีความเคารพนับถือกัน มีความกตัญญูรู้จักการไปรามาไหว้นะครับ สี่ สมาชิกในครอบครัวทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันเป็นประจำ เช่น รับประทานอาหารพร้อมกันนะครับ และช่วยกันทำความสะอาดบ้านนะครับ สี่ สมาชิกในครอบครัวยอมรับ นะครับ การปฏิบัติ เอาใหม่นะครับ สมาชิกในครอบครัว ยอมรับการปฏิบัติตนตามความเชื่อและค่านิยมที่แตกต่างกันนะครับ หก สมาชิกในครอบครัวมีส่วนร่วม และยอมรับในการตัดสินใจร่วมกัน เจ็ด สมาชิกในครอบครัวใช้คำพูด สุภาพไพเราะต่อกันนะครับ แปด สมาชิกในครอบครัว ช่วยกันประหยัดและ ดูแลรักษาทรัพย์สมบัติของครอบครัวนะครับ อ่า ทีนี้มาดูการปฏิบัติตนเป็นสมาชิกของครอบครัวกันนะครับ อ่า อันดับหนึ่งเลยพ่อแม่นะครับ หรือผู้ปกครองของเรา เขามีหน้าที่หนึ่งเป็นผู้นำของครอบครัว สอง รับผิดชอบในการหารายได้มาเลี้ยงครอบครัว สาม ดูแลความเป็นอยู่ของสมาชิกทุกคนในครอบครัว สี่ แก้ไขปัญหาครอบครัวและเป็นที่พึ่ง ของสมาชิกในครอบครัว ห้า ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี หก อบรมสั่งสอนลูกให้เป็นคนดี เจ็ด ส่งเสริมและสนับสนุนแนวทางการศึกษาของลูก แปด คอยดูแลและ ปกป้อง นะครับ จากอันตรายนะครับ นี่คือหน้าที่ของพ่อและก็แม่นะครับ ต่อไปเป็นหน้าที่ของเรานะครับเรามีหน้าที่อะไรหนึ่ง ช่วยงานบ้านเท่าที่ตนเองจะทำได้สองมีความรับผิดชอบตั้งใจเรียนหนังสือสามรู้จักอดออมและใช้จ่ายเงินอย่างประหยัดสี่มีความกตัญญูกตเวทีห้า ช่วยดูแลญาติผู้ใหญ่หรือผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือหกเคารพเชื่อฟังคำสั่งของพ่อแม่ผู้ปกครองหรือญาติผู้ใหญ่นะครับ อ่าทีนี้หน้าที่ของปู่ย่าตายายนะครับหรือญาติผู้ใหญ่นะครับ ก็ท่านมีหน้าที่อบรมสั่งสอนลูกหลานนะครับช่วยเหลืองานในครอบครัวบ้างเป็นบางครั้งนะครับ ให้ความรักนะครับและดูแลลูกหลานนะครับ หรือช่วยแก้ไขปัญหาในครอบครัวนะครับแล้วก็ปฏิบัติตนเป็นคนดีเป็นแบบอย่างที่ดีในให้คนในครอบครัวนะครับ อ่า วันนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับกับการทบทวน บทเรียนเรื่อง ความสำคัญในครอบครัวนะครับวันนี้ไม่มีงานนะครับอ่านักเรียนเรียนจบแล้วก็ ขอให้นักเรียนพักผ่อนตามอัธยาศัยนะครับสวัสดีครับ